วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องของ Saronic Technologies กันครับ บริษัทที่ว่ากันว่ากำลังจะเข้ามาพลิกโฉมหน้าของสงครามทางทะเลไปเลยด้วยกองเรือ AI ที่อาจจะเปลี่ยนกฎของเกมไปตลอดกาลเลยก็ได้ แต่ก่อนอื่นเลย ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่า กองทัพเรือที่แทบจะไม่มีเรือรบขนาดใหญ่เลยเนี่ย จะสามารถจมกองเรือของมหาอำนาจทั้งกองได้ยังไง คือคำถามนี้อาจจะฟังดูเหมือนเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่มันคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่กำลังจะเปลี่ยนยุทธศาสตร์ทางทะเลไปอย่างสิ้นเชิงเลย แล้วคำตอบของคำถามเมื่อกี้ มันก็อยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงที่ทะเลดำครับ ตอนที่ยูเครนใช้โดรนผิวน้ำราคาถูก โจมตีกองเรือทะเลดำที่ยิ่งใหญ่ของรัสเซียจนเสียหายหนัก นี่แหละครับ คือข้อพิสูจน์ว่ายุคสมัยที่ขนาดของเรือรบเป็นตัวตัดสินชัยชนะ มันได้จบลงแล้ว เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าวิกฤตการณ์ทางทะเลที่ว่าเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหน ถึงขั้นที่ต้องมีบริษัทอย่าง Saronic เกิดขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะเลย คือประเด็นหลักมันอยู่ตรงนี้ครับ สหรัฐอเมริกากำลังรู้ตัวว่าในเกมการแข่งขันสร้างเรือรบแบบเดิมๆเนี่ย พวกเขาไม่สามารถสู้กับคู่แข่งเบอร์หนึ่งได้อีกต่อไปแล้ว มันเหมือนกับการพยายามวิ่งแข่งกับรถไฟความเร็วสูงนั่นแหละครับ แล้วตัวเลขมันก็ยืนยันภาพนั้นได้ชัดเจนมาก ศักยภาพการต่อเรือของจีนเนี่ยทิ้งห่างสหรัฐไปไกลลิบเลยครับ บางด้านนี่คือมากกว่าถึง สองร้อย เท่า พูดง่ายๆก็คือ ถ้ายังสู้กันด้วยวิธีเดิมๆต่อไปสหรัฐไม่มีทางชนะในทางคณิตศาสตร์เลย และจากวิกฤตการณ์ที่ว่ามานี่เองครับที่ทำให้เกิดทางออกที่อาจจะพลิกเกมได้อย่าง Saronic ขึ้นมา คือสิ่งที่ทำให้ Saronic ไม่เหมือนใครเลยก็คือการผสมผสานที่มันดูไม่น่าจะเข้ากันได้ พวกเขานำเอาประสบการณ์จริง ความเก๋าเกมจากอดีตหน่วยซีลมาผนวกเข้ากับความเร็วและนวัตกรรมแบบบริษัทเทคในซิลิคอนวัลเลย์อย่าง SpaceX หรือ Tesla อะไรทำนองนั้นเลยครับ และลองดูความเร็วในการเติบโตของพวกเขาทีครับ มันน่าทึ่งมากจริง ๆ จากการเป็นแค่สตาร์ทอัพในปี สองพันยี่สิบสอง กลายเป็นยูนิคอร์นพันล้านในปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ทะยานสู่ สี่พัน ล้านดอลลาร์ในเวลาไม่ถึงปีต่อมา โอ้โห มันคือการเติบโตแบบก้าวกระโดดของจริงเลย และอาวุธที่ Saronic สร้างขึ้นมาเพื่อพลิกเกมนี้ หน้าตามันเป็นยังไง เรามาดูกองเรืออัตโนมัติของพวกเขากันครับ นี่คือกองเรือทั้งหมดของพวกเขาครับ จะเห็นว่ามันครอบคลุมทุกขนาดและทุกภารกิจเลย ตั้งแต่ Spyglass ที่เป็นเรือลาดตระเวนขนาดเล็ก ออกแบบมาให้ยอมสละได้ ไปจนถึง Marauder เรือแม่ขนาดยักษ์ที่เป็นเหมือนฐานทัพเคลื่อนที่ได้เลย นี่แหละครับคือความยืดหยุ่นที่กองทัพเรือแบบดั้งเดิมไม่มีทางทำได้มาก่อน การเปรียบเทียบเนี่ยผมว่าเห็นภาพชัดมากเลยนะ Corsair เนี่ยก็เหมือนฝูงหมาป่าที่ออกล่าเป็นฝูง ส่วน Marauder ก็คือรถบรรทุกขนาดมหึมากลางทะเล ที่สามารถขนส่งได้ทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่อาวุธหนักไปจนถึงเสบียง โดยที่ไม่ต้องมีลูกเรือแม้แต่คนเดียว แต่ว่านะครับหัวใจที่สำคัญที่สุด มันไม่ใช่แค่ตัวเรือที่เป็นเหล็กแต่คือสมองหรือกัปตัน เอ ไอ อัจฉริยะที่ควบคุมกองเรือทั้งหมดนี้ต่างหาก คือระบบเดิมๆเนี่ยมันพึ่งพา จี พี เอส เป็นหลัก ซึ่งในสนามรบจริงสามารถถูกรบกวนสัญญาณได้ง่ายมากๆ แต่ระบบของ Saronic ไม่ได้ใช้ตาเดียวนะครับ เขาใช้เซ็นเซอร์รอบตัวเลย ทั้งเรดาร์ที่ใช้คลื่นวิทยุ ไลดาร์ที่ใช้เลเซอร์ แล้วก็กล้องความละเอียดสูง เอาข้อมูลทั้งหมดมาผสมกันเพื่อให้เรือมองเห็นและตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง แม้ว่าจะถูกตัดขาดจากโลกภายนอกก็ตาม ลองนึกภาพตามนะครับ ภารกิจจะเริ่มจากการปล่อยเรือออกจากฐาน จากนั้น เอ ไอ จะเข้ามาควบคุมทุกอย่างเลยครับ ทั้งวางแผนเส้นทางหลบหลีกอุปสรรค ระบุและติดตามเป้าหมาย และที่สำคัญคือเรือทุกลำจะสื่อสารและทำงานร่วมกันเป็นทีมเวิร์กโดยอัตโนมัติ ก่อนที่จะเข้าปฏิบัติภารกิจในขั้นตอนสุดท้าย แล้วที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ ทั้งหมดนี้ถูกควบคุมผ่านซอฟต์แวร์ที่ชื่อ Echelon ที่มีหน้าตาและการใช้งานง่ายเหมือนเราเล่นเกมวางแผนการรบเลยครับทำให้ผู้ควบคุมแค่คนเดียวสามารถบัญชาการกองเรือทั้งฝูงได้จากห้องควบคุมที่ปลอดภัย แต่แน่นอนครับว่าเส้นทางสู่การปฏิวัติสงครามเนี่ยมันไม่เคยราบรื่น และ Saronic ก็ต้องเจอกับความท้าทายที่ใหญ่มากเหมือนกัน ในปี สองพันยี่สิบห้าเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ที่สั่นสะเทือนวงการเลยครับ ระหว่างการทดสอบทางทะเลครั้งสำคัญ เรือของ Saronic เกิดซอฟต์แวร์ขัดข้อง แล้วก็หยุดนิ่งอยู่กลางทะเล ปรากฏว่าเรือของบริษัทคู่แข่งพุ่งเข้ามาชนอย่างจังเลย เหตุการณ์นี้มันเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจครั้งใหญ่เลยนะครับว่าเทคโนโลยีนี้ยังใหม่มาก แล้วความผิดพลาดในโลกแห่งความเป็นจริง มันส่งผลเสียหายร้ายแรงได้เสมอ และนี่คือการต่อสู้ทางกลยุทธ์ที่น่าจับตามองมากครับ Saronic เลือกเดินในเส้นทางที่ยากกว่า คือการสร้างทุกอย่างด้วยตัวเอง ถึงขั้นไปซื้อกิจการอู่ต่อเรือมาเลย เพื่อควบคุมคุณภาพทั้งหมด ในขณะที่คู่แข่งคนสำคัญอย่าง Anduril เลือกทางลัด โดยไปจับมือกับยักษ์ใหญ่อย่างฮุนไดเพื่อขยายกำลังการผลิตอย่างมหาศาล มันเป็น สอง แนวทางที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย แม้ว่าจะมีความเสี่ยงและคู่แข่ง แต่ดูเหมือนว่ารัฐบาลสหรัฐก็กำลังจะเดิมพันครั้งใหญ่กับเทคโนโลยีนี้แล้วล่ะครับ และขนาดของการเดิมพันครั้งนี้ก็คือ เกือบ สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ นี่คือสัญญามูลค่ามหาศาลที่กองทัพเรือสหรัฐ มอบให้กับ Saronic แค่บริษัทเดียว ในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งมันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า พวกเขาเชื่อมั่นในเทคโนโลยีนี้มากแค่ไหน ประโยคนี้ผมว่ามันสรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดเลยครับ สิ่งที่ Saronic กำลังขาย มันไม่ใช่แค่เรือหรือฮาร์ดแวร์ แต่คือทางรอดทางยุทธศาสตร์ของโลกตะวันตก ในสมรภูมิทางทะเลที่กฎของเกมกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล สุดท้ายแล้วเทคโนโลยีของ Saronics จะเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่ความเป็นเจ้าแห่งนาวีในยุคใหม่จริง ๆ หรือมันจะเป็นแค่การเดิมพันที่อันตราย และนำไปสู่ความเสี่ยงครั้งใหม่ที่ไม่มีใครคาดเดาได้ นี่คือคำถามใหญ่ที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปครับ